เร็วแข่งกันเร็วยิงของข้ามฝาไปแล้วนะ ยิงหาน้ำใหม่เร็วไอ้แตะตัวน้ำใหม่ก่อนคนนั้นชนะ
อ้าวหมดแรง
ครับไปถึงก่อนนะ
จ่อยเขาเดินเองนะอินะเดินเองเก่งจังเลยครับ
เก่งมากเลย
เดินเองตลอดเลยเหรอครับ
ยอด เป็นไงบ้างน้องแก่ง โอเคไหม กลัวอะไรอ่ะ มีอะไรบ้างในนั้น
อ้าว
ตกลงราคาเท่าไหร่พี่ตา
มีคนแขนหัก
โอ้
ไม่ใช่แขนหักแล้วแล้วปิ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 ้ว
โอ้ ปิ้วปิ้วเลย
แล้วเจออะไรอีก
แบบ
จระเข้มีไหมครับ
แต่นั้นแต่ว่าตอนนั้นนะตาอยู่ไม่เห็น
มีไดโนเสาร์ด้วยปะ
ไม่มี
ใช่ไหม
ไม่มีมีแต่ปลาฉลาม
อ๋ออันนี้ไม่มี
โอ
ปลาฉลามมัน
้
ไปแล้ว
เรียกตัวยักษ์เลย
อีไม่ได้เข้าไปครับเขาไม่มีแล้ว
อันนี้หมดเวลาแล้ว ต้ม
ระเบิดหรอก
สุดยอดไปเลยเนี่ย
ต้ม
โอ้โหเกเรปะเนี่ย
ยอด พูด
อะไรเป็นนักแสดงสงครามจราชนใช่ไหมเนี่ย
ต้ม
โอ้โห
อีนะไม่เข้าไปครับอีนะ
น้ำ